นี่แหละครับ ใช่ไหม ครับผมนาวาโทอำนาจคงแสงผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลงหน้า ระดับ ยกอก มือลง
อย่างสูง กระผมว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ทั้ง3ฝ่าย ให้กำลังใจและมอบสิ่งของพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตัวอยู่ณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ให้พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรี เดินทาง
มือลง
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ในนามของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน นะครับ วันนี้ นะครับก็จะมา เยี่ยมเยียนมาพวกเรา เสมอมานะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของนะครับด้วยความห่วงใย จึงขอส่งขอให้ท่าน แล้วก็ สอดส่องดูแลเอาใจใส่ทุกสุข แล้วบ้านเธออยู่ไหนอ่ะ ปูยกครับ ปูยกที่นี่เลย ไหนเนี่ย กรุงเทพครับ กรุงเทพแล้วเธอมาเป็นทหาร